ที่จักตอกเฮ็ดสานต้นดอกผึ้งพระครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้เห็น นะครับ ก็เลยสิลองเอาบรรยากาศเก่าๆเอ่อ มาเล่าใหม่ อันดับแรกก็มาจักตอกคำใดซะก่อนนะครับ ตอกที่เฮาจะสานนี่ก็ต้องเป็นตอกที่ เฮ็ดให้อ่อนที่สุด อ่อนที่สุดเท่าจะเท่าที่จะอ่อนได้ครับพี่น้อง ได้มาแล้วครับพี่น้องได้ ตอกมาเก้าเส้นพอดีนะครับสามเส้นต่ออันนะครับ เดี๋ยวจะ มาสาน ต้นดอกผึ้งพระกันนะครับ นี่ครับ วางทับลงไปเลยครับนี่วางทับลงไปเลย นะครับระหว่างเกึ่งกลางของ ตอกนะครับแล้วเราก็ เอาตัวนี้เข้ามาครับวางทับไปแล้วเอาตัวนี้เข้ามาขัด ขัดเห็นไหมครับขัดให้เป็นหูทั้งกลางเห็นไหมนี่ เป็นหูทั้งกลางนะครับขัดไว้ ขัดแล้วก็บีบ เอาขัดแล้วก็บีบไว้ครับ ครับบีบไว้ บีบไว้แล้วก็เริ่มสานครับพี่น้อง นะครับเขาก็เริ่มสานเขาก็มาจับตัวนี้เลยครับ ขามเทือละสองอันพี่น้อง ครับขามเทือละสองเส้น เห็นบ่ จัดให้มันดีนะครับขามเทือละสองเส้น อืมบัดนี้มานี่เขาก็มาขามอีก หนึ่งสองนี่จับตัวนี้มาขามสองเลยครับนี่ สองเขาก็หนีบเอามือหนีบไว้ครับนี่ มันบ่ตรงกลางกับต้นมองนี่บ่ตรงกลางก็จัดไม่ได้ได้กลางครับนี่ นี่นะครับ จากนี้ก็เอาตัวนี้มาอีกสองเส้นครับนี่ขามมาอีกหนึ่งสองเนี่ยเอาตัวนี้ขามมาเลยครับ ขามมาสองเส้น มาแล้วเอามือหนีบไว้คือเก่าครับนี่มือหนีบไว้คือเก่า นะครับบัดนี้จะจะงงจักหน่อยมองนี่ครับนี่ งงจักหน่อยเอาขามสองคือกันครับเอาตัวนี้ขามหนึ่งสองคือกัน ขามมาผีเลยครับ สอดเข้าไปในหูนิ้วมือเขาครับ นี่ครับสอดเข้าไปเลย พอเขาเสร็จได้เอามือหนีบไว้นะครับเห็นบ่มาแล้วครับ ครับ ป่านนี้เขาก็ขามสองคือเก่าครับเพราะว่านี่เส้นหนึ่งนี่เส้นหนึ่ง ที่เขาเอาลงไปใส่ฝ่ามือเมื่อกี้ แต่เขาสิสอด เห็นบ่เขาสิสอดคัดตัวนี้บ่นี่ ครับ เขาจะมาสอดคัดตัวนี้ สะๆนะครับเนาะนี่ นะครับขามไปแล้วสอง บัดนี้เขาจะมาขามสองอีกอันสุดท้ายเส้นสุดท้ายนะครับนี่ขามสองอีก หนึ่งนี่ครับหนึ่งสองนี่ครับ ขามต่อเขาขามแล้วเขามาสอดใส่หู้คือกันครับนี่ ขามแล้วก็มาสอดใส่หู้ เดี๋ยวครับ นี่ครับสอดใส่หู ลองปล่อยมือมาดูครับนี่ปล่อยมือออกมามันจะเป็นลักษณะจังสิ แล้วก็ค่อยดึงเข่าครับ ค่อยดึง ค่อยดึงส่วนเพิ่นเข่านะครับคอยดึงไหลไปเรื่อยๆนะครับคอยดึงไหลไปเรื่อยๆ นะครับ ครับก็จะเป็นรูปร่างเห็นไหมครับก็จะเป็นรูปร่างแล้ว เอาให้เบิ่ง นะครับ ทั้งหมดทั้งสี่เฮ็ดสามอันนะครับ นะครับ นี่ครับเป็นแล้ว นะครับ เป็นแล้วครับพี่น้อง เห็นไหมครับที่เขาคัดไว้มันจะเป็นหูทางกลางเห็นไหมครับนี่ จะเป็นหูทางกลาง ทีนี้เขาก็หงายขึ้นมาอีก หงายขึ้นมาก็มาสานอีกรอบหนึ่งครับขามสองคือเก่าครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ผมจะบอมือจับที่แหลกอ่ะผมจะมาขามสองเลย นี่ครับขามสอง หนึ่งอ่าหนึ่งสอง นี่ครับขามสองแล้ว ก็หมุนจักหน่อย นะครับหมุนมาจักหน่อยพอเขาบีบเลยแหละเพราะคือที่แหลก ขามสองอีกครับนี่ขามตัวนี้ตัวนี้ เอาตัวนี้นะครับมาขามสอง ลงมานี่ครับ ลงมานี่ครับเห็นบ่ มองนี่พยายามให้มันอยู่ทางกลาง เป็น เป็นกากบาทพยายามให้เป็นกากบาทนะครับ อันนี้ก็มาเอาตัวนี้มาขามสองอีกครับนี่ขามตัวนี้ขามตัวนี้นะครับขามมานี่ สองแล้วก็บีบไว้ นี่ครับเห็นบ่ พยายามให้เป็นกากบาทนะครับพยายามให้เป็นกากบาท บัดที่นี้มานี่ก็ขามสองมาอีกครับนี่หนึ่งสองนี่เอาตัวนี้ขามมาสองเส้นอีก ขามมาฝั่งนี้ นะครับ พยายามบีบไว้ให้ดีนะครับ บัดที่นี้ตัวนี้ฮามานี่เขาว่าขามขามสองคือการขามตัวนี้หนึ่งสอง แต่ว่าเขาสิมาสอด เข้าหู้ เห็นว่าครับสอดเข้าหู้นี่คัดคัดไว้ นะครับ มาเหลืออันสุดท้ายแล้วครับนี่ อันสุดท้ายก็สิขามสองคือการได้ครับนี่หนึ่งสองนี่ มาสอดเข้าหู้แล้วก็คัดไว้นะครับนี่ สอดเข้าหู้แล้วก็คัดไว้ ก็จะเป็นลายตะกอเลยครับนี่ปล่อยออกมาก็บ่มีหลุดครับ ครับ คู่มือนี่ คนสานบ่ค่อยมีนะครับ ในแต่ละบ้านมีบ่เกินสามคนครับพี่น้อง มีบ่เกินสามคนในแต่ละบ้าน นะครับนี่ผมจะดึง นี่ครับ ถ้าเฮาสอดบ่ถูกนะครับถ้าเฮาสอดบ่ถูก สองอันนี้เพิ่นก็จะเป็นอยู่หูเดียวกันเด้ เพิ่นสิบ่มีอ่า สิบ่มีคัดแนวนี้นะครับสิบ่มีตัวคัดแนวนี้จะอยู่หูเดียวกันอันนี้เฮาเฮ็ดถูกต้อง นะครับ เอาอีกอันนึงนะครับเนาะ เอาอีกอันนึงเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ครับ ครับได้ตอกมาสามเส้นแล้วนะครับเอาว่างว่างแบ่งเครื่องเลย แบ่งเครื่องเลยนะครับเห็นบ่กากบาทจุด เส้นที่สามเขาก็มาคัด นี่ให้เพิ่นเป็น ให้เพิ่นเป็นหู้ทางกลาง ให้เพิ่นเป็นหู้ทางกลางนี่ครับ อ่า จากนี้เขาก็เริ่ม เขาก็เริ่ม นี่ครับขามสองเลยครับ ขามสองเส้นนี่เส้นหนึ่งนี่เส้นหนึ่ง นะครับ อันนี้อาม่าตัวนี้ก็ขามสองคือกันคือเก่านะครับขามสองนี่ พยายามให้เพิ่นเป็นกากบาทกันนะครับเรื่องนี้เด้อพยายามให้เพิ่น เป็นกากบาทในนี้นะครับ มานี่ก็ขามสองอีกครับ มือจากบางจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับสองแต่ว่าให้เป็นกากบาทไว้ นะครับ มานี่ก็ขามสองอีกนะครับนี่ขามสองอีก ก็สอดคัดไปก่อนนี่ครับ อาจจะงงๆนะครับพี่น้อง สอดคัดไปก่อน กลับมาอันนี้ที่นี่ขามสองอันไก่สีสุดท้ายแล้วก็มาสอดคัดคือเก่าครับนี่ นี่ครับ อันสุดท้ายลีเขาก็คัดเลยแบบนี้ครับ นี่ครับ คัดเลยปล่อยมือออกมาครับนี่ เห็นไหมครับเป็นลักษณะจังสี่ เขาจะคอยดึงส่วนเพิ่นเข้าไป นะครับจะคอยดึงส่วนเพิ่นเข้าไปอ่ะ นี่ครับ นี่ครับ ดึงเข้าไปเรื่อยๆจนกว่าเพิ่นสิแน่นครับพี่น้อง เห็นบ่ อาจจะแน่นแล้วนะครับดึงเข้ามา ถ้าเพิ่นบ่กลมเขาก็ดึงให้กลม นะครับเพิ่นบ่กลมเขาก็ดึงให้กลม นี่ ครับเป็นตะกร้อแล้วตัวครับ ตะกร้อนี่แหละคือต้นดอกผึ้งพระ นะครับ นี่ นี่ครับ อันนี้ขนเนี่ยขนใหม่เพิ่นแตกมากก็เอาผ่าตัดออกหรือว่าเด็ดออกก็ได้นะครับแล้วแล้วครับนี่ เห็นไหมครับ ถ้าก็ความหงายขึ้นคือเก่าครับนี่หงายขึ้นคือเก่า ขามสองคือเก่าอีกครับรอบที่สองสานสองรอบนะครับ มาเลยขามสองเลย นี่ ขามสอง นี่ครับ มานี่ก็ขามสองอีกนี่ครับนี่มา นี่ครับ นี่ครับขามสองนี่สองเส้นนี่หนึ่งเส้นสองเส้น อาจจะคอยหมุนมาเรื่อยๆครับ คอยหมุนมาเรื่อยๆมาตัวนี้ก็มาขามสองเส้นนี่อีกนี่หนึ่งสองนี่เอาตัวนี้ขาม นี่ครับพยายามบีบไว้อย่าให้เพิ่นดีดเด้อครับเด้อ พยายามบีบส่วนเพิ่นไว้อย่าให้ส่วนเพิ่นดีดนะครับ มานี่ขามสองคือเก่าครับนี่ขามหนึ่งเส้นสองเส้นขามสอง สอดลงไปแถวมือเฮานี่แหละครับเอามือเฮาหนีบไว้ นะครับเหลือสองเส้นสุดท้ายเอาขัดคือเก่า มาสาขามสอง แล้วก็งัดขึ้น ขามสองนี่เส้นที่สองเส้นสุดท้ายเขาก็ ขามขามมาแล้วก็สอดเข้าใต้หูนี่ครับ นี่ นี่ครับเห็นปะ นี่เส้นสุดท้ายแล้วที่นี่นะครับเขาก็ขามมาอีกสองนี่ขามหนึ่งสองขามเส้นนี้นำเอาคีหัวตัวนี้แล้วก็สอดลงไปใต้หู นะครับ คีหัวตัวนี้สอดลงไปใต้หูนี่ครับนี่นี่ นี่ครับแล้วแล้วครับนี่ครับ เห็นปะครับ ง่ายๆพี่น้อง ง่ายๆแต่ยากถ้าบ่ใส่ใจนี่บ่เป็นบ่เป็น ผมไปเบิ่งแต่ละหมู่บ้านนะครับมีบ่เกินสองคน ผู้เฒ่าก็เฮ็ดบ่เป็นได้ครับ ผู้เฒ่าก็เฮ็ดบ่เป็นถ้าบ่เคยหัดมาก่อนถ้าบ่ได้ อ่าสนใจมาก่อนนะครับ ท่านอยู่บ่ครับพี่น้อง ท่านบ่ เห็นบ่ ออกมางาม นี่ครับ ครับพี่น้องครับหลังจากที่เขาได้ เขาสานได้สามอันแล้วนะครับหนึ่ง อ่าสองสามนะครับ อันนี้บทท่านเนี่ยบ่ได้เขาดึงเขาอีกครับนี่ หลังจากที่ได้สามอันแล้วเราก็ไปเหลาไม้มานะครับเฮ็ด เสาเพิ่น นี่ครับ เหลาไม้ กลมๆนะครับเป็นเสาเราก็มาเสียบ นะครับเสียบนี่ครับนี่เสียบเข้าหู้ หู้กลางนี่ครับ หู้กลางที่เราคัดไว้ที่ผมว่าคัดไว้นะครับ นี่ครับมันจะเป็นหู้ทางกลาง เป็นอย่างจะคัดไว้คัดให้เพิ่นเป็นหู้เพื่อจะได้เสียบเขาง่ายครับ เห็นบ่โผล่ละ นะครับ นี่ อันนี้เป็นหยังคือได้ เป็นหยังคือได้ เอาทั้งแหลมเสียบลงทั้งเสียบเสียบง่ายเนี่ยนี่เป็นหยังคือเสียบลง คือบ่เสียบขึ้นปฏิว่าเนาะ เดี๋ยวจะมีคำตอบครับ ครับเสียบไปซะก่อนครับพี่น้อง เขาหู้กลางเพื่อนนี่แหละครับ นี่ครับได้สองอันแล้ว สองอันแล้ว อันที่สาม เสียบ เราต้องการยาวหรือสั้นส่ำใดเราก็เฮ็ดเอานี่ครับนี่เป็น ตัวอย่างคร่าวๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ นี่ เราก็ดึงลูดขึ้นมาให้เป็นระยะห่างเห็นไหมครับ พอดีพอเหมาะแต่ว่า เราจะหูดที่หลังก็ได้ครับเราจะต้องตัดออกให้พอดีพอเหมาะ นะครับเราต้องตัดออกอีกนะครับพี่น้องตัดออกอีก ดันเข้ากันซะก่อนนะครับให้ติดกันเลยครับพี่น้องสามอันให้ติดกันเลยแล้วก็รวบรวบ นะครับรวบเข้ากัน นะครับรวบเข้ากันแล้วก็มาตัดออก นะครับ นะครับรวบแล้ว เอามาตัดเลย ตัดส่วนผลออกให้พ่อเหมาะซ้ำห้าสิเอาแหละครับครับ นี่ตัดออกแล้ว เพิ่นก็สิเหลือเท่านี้นะครับเพิ่นก็สิเหลือเป็นสั้นซ้ำนี่นะครับนี่ เราก็จะมาลูดลงครับลูดลง นี่ระยะห่างเท่าไรเขาจะเอานะครับ เพิ่นก็จะเป็น ความสั้นความยาวเพิ่นก็ตามตามจังหวะของเพิ่นแหละครับ ทีนี้เขาก็มา ตัดปลายออกครับให้ปลายแหลมนี่ครับ นี่ครับ ตัดให้แหลม นี่ครับให้แหลมเลย นี่ครับตัดให้แหลมเลยครับ แหลมเพื่อหยังครับพี่น้อง แหลมเพื่อว่าเฮาจะเอาเผิงมาเสียบใส่นี่ เพื่อเฮาจะเอาเผิงมาเสียบใส่นี่นี่ครับ จะเสียบง่ายติดนะครับนี่ต้นดอกผึ้งพระ แล้วในส่วนนี้เป็นหยังคือผมจะเอาทั้งแหลมเสียบลงเสียบลงเพื่อ นี่ครับเราจะเอาต้นกล้วย นะครับนี่เป็นตัวอย่างผมเลยเอาอันหน่อยๆมาให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับนี่ ตั้งปั๊บ นะครับเอาโอเคนะครับ ครับกะขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสำหรับการรับชม นะครับการเฮ็ดต้นดอกเผิง พญาคีซ้อนเฮ็ดต้นดอกเผิงนะครับ ยามเฮ็ดกะลี่เบิง นะครับรับรองว่าเป็นแน่นอนครับพี่น้องง่ายๆนะครับ กะจะได้กะขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมช่องพ่อใหญ่กี konpataiban ด้วยดีเสมอมาขอบคุณกำลังใจขอบคุณคำติชม ขอบคุณคำแนะนำครับขอบคุณครับสวัสดีครับ